เอาละมาต่อ ไป ตรงนี้น่าจะเป็นทางไปต่อนะ หวังว่า ไอ้ถ้ำทางเหนือนี่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ด้วยนะ ไป เอ๊ะถ้ำ นี้ละมั้ง ใช่หรือเปล่าวะ ดูไม่น่าจะเป็นถ้ำ เดี๋ยว พวกแก๊งซีฟู้ดอย่างนั้นเหรอ แป๊บนึงนะ หอก ประเภทสัตว์นกอสูร สัตว์นกอสูร นั่นก็สัตว์นะ พันธนาการ สัตว์นกอสูรสัตว์นกอสูร ทำให้หลับ พันธนาการมัดเอาไว้ งั้นโปโปอี้ เปลี่ยนมาใช้ธนูเหมือนเดิมดีกว่า น่าจะ <laughs> ช่วยเราได้เราต้องใช้อาวุธตามสถานการณ์แล้ว ปริมไปใช้ อ่ะ นี่สนับมือ เดี๋ยว ตั้งค่าก่อนลืมแล้ว เฮ้ยกดผิด3 2 6เป้าหมายเดียวกันทั้ง3คน อ่ะโอเคโฟกัสตามนี้ <coughs> มา ลุย โอ้โอ้ เอ็มเข้าไป เออ โปโปอีโปโปอีมัน เออ จ้าโอ้แทงไม่โดนเลย อ่ะทักกิ้งน่าจะเสร็จแล้วละนี่เสียบไป โปโปอียิงหน่อยสิ ตับตุบตับตุบตับ นี่แหละ อ๋อ แหลมเอาไว้เคลี้ยงนี่เอง อ๋อ หอกเอาไว้แทงแหลมเอาไว้เคลี้ยง อ๋อ นี่แหละ ซุ่มโจมตี นี่แหละโอ้ดีๆ2ตัวเลย เอาละสบายแล้วแหละ โอ๊ตแทงไม่โดนนี่แหละ นี่แน่ จ้า นี่แน่ โอ้ เอ้ยข้างหน้าข้างหลัง อาจจะเอาไม่โดน <laughs> ต้องเล็งดีๆต้องเล็งดีๆ โอ้เหมือนได้มาฟาร์มเลย แม่รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลย หนอนเหรอ ใจเย็น อือ อือ นี่แน่ อือ อือโหไม่โดน อือไม่โดน โอ๊ยไม่โดน อ้า power sleep หลับแล้ว ไม่โดน
Take more than that.
ไม่โดน นี่แน่ นี่แน่
Try to stop me.
ปิมตื่นได้แล้ว <laughs> ปิมตื่นได้แล้วไปต่อ โอ้โห ใช่หรือเปล่าเนี่ย ตื้อตื้อตื้อ โอ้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  หัวไป ไม่โดน นี่แน่ เรียบร้อย นี่ <laughs> นี่แน่ หมุนแล้วไม่โอ้ไม่โดน ต้องเล็งดีๆต้องเล็งดีๆนี่แน่
You asked for it.
ต้องเล็งดีๆต้องเล็งดีๆ ต้องเล็งดีๆต้องเล็งดีๆ ต้องให้ร้อยเลย
You asked for it.
นี่แหละ มาจากไหน โปโปอี นี่แน่นี่แน่
Get ready.
ตายยัง ชัวเข้าไป นี่แน่ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว โอ้โดนก่อนเลย นี่แน่ เฮ้ย <laughs> ไม่โดนไม่โดน หมุนแล้ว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  นี่แน่ โอ้โอ้โอ้ เอาละเอ๊ะ ให้ขึ้นมาทำไมเนี่ย อะไรก็นึกว่ามีของ ไปตามทางเรื่อยๆ ไม่ใช่เหรอ เหมือนเราจะหลงนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเป็นขวาน อ้าวเข้าไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่เหรอ ไอเราก็นึกว่าจะทำลายได้ เดี๋ยวแป๊บ หมายความว่ามันไม่ใช่ทางนี้สินะ งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนของก่อน โอเค อีกทางแน่เลย เอ๊ะเดี๋ยว ไม่ใช่เหรอแสดงว่าต้องมีกลไกสักอย่างสิ เอาแล้วครับ นี่แหละ นี่แหละ โอ้โดนไฟช็อต อันนี้แหละ อย่า นี่แน่ ต้องรอให้เกมเต็มต้องรอเกมเต็ม นี่ไปไหนแล้ว นี่แน่ พุ่งเข้าไป อย่า นี่แหละบุด โดนอะไรเข้าไปอีกเนี่ย เดี๋ยวโอ้โดน3ตัวเลย โปโปอี แทงเข้าไป นี่แหละ จ้วง ไม่เนี่ยโอ้ เจอยาสมุนไพร เอ๊ะ อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนี่ก่อนอ๋อ ก้อนนี้คือแท่งเอาไอ้โหนใช่ไหม ปิม เอ๊ะเราใช้ก็ได้นี่นะ มาแซ่ ใช่จริงด้วย <laughs> โอเค เปลี่ยนอาวุธ สัตว์นกมนุษย์อสูร เพียกโอ้ไม่โดน โอ้ เอ้ยไม่โดน ขอนำร้องก่อน จ้าโอ้ไม่โดน <laughs> นี่ไง นี่แหละ นี่แหละ ค่อยๆใจเย็นใจเย็น โอ้โหเพื่อนไม่ช่วยตีเลยวะ <laughs> เพื่อนไม่ช่วยตีเลยAI เกมนี้นะ มันบั๊ก <laughs> ป่าลงไป ไกลๆนี่แหละ <laughs> นี่แหละมาใกล้ๆมาใกล้ๆไม่โดน มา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  มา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  โดนอะไร โอ้โหมึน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  เปลี่ยนของ เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีก่อน จับมาโดดข้ามมา โอเค ไปกลับมาใช้หอกเหมือนเดิม นี่แน่ ปากเข้าไป มันมีของให้เก็บเลยเหรอเนี่ย รู้สึกสบายขึ้นเอ้ยโอ้ไม่โดน <laughs> ไม่พูดไม่ชมไม่ได้พูดชมไม่ได้ นี่แดง เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เลย เฮ้ยหลบ เอ้ยจ๋า โอ้โห นี่แน่ โอ้เราระยะไกลเรารอได้ ปิมฮิวหน่อย สวกไป กัดโอไม่โดน นี่แหละ โฟกัสทีละตัว สอยซะ
You asked for it.
แทงเข้าไป อ๋อโอ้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 โห ค่อยค่อยค่อย นี่แหละ นี่แหละ โอ้โอ้โอ้ ไม่โดน ซ้ำ
You asked for it.
นี่แหละ ค่อยๆใจเย็น ข้างล่างข้างบนก่อน ลงล่าง ลงล่างก่อน ข้างล่างเป็นอะไรนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ส่วนอะไรเป็นทางลับแน่ๆเลย <laughs> ต้องไปเปิดอะไรตรงไหนก่อนเนี่ย อึ๊บไปไปไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ไม่ได้เหรอ มันแค่เป็นเขิบมาหน่อยเดียวเอง เอ๊ะหรือว่า ปากโอ้โหใช่จริงด้วย เพื่ออะไรอะ <laughs> เราตีไปเพื่ออะไรอะ เปิดทางเหรอ จิ้มไปก่อนจิ้มไปก่อน ที่เรามาจากทางไหนเนี่ยมาจากทางนี้ใช่ไหม เอาละสิ หลงอีกแล้วเรา กระโดดข้ามมานี่มานี่ มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มาตรงนี้ มาตรงนี้ อุจจา เดี๋ยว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  เฮ้ยตรงนี้มีบันได ตรงนี้มีบันไดตรงนี้มีบันได โอ้โดนอะไรครับ ทางนี้ไปไม่ได้ อะไรอะ สับสนเหรอ จ้าผิดทาง นี่แน่ โอเค ทางไหนต่อทางไหนต่อ ลงล่างไปตามทางที่ไปได้ไปตามทางที่ไปได้ ไปไปไป หลงนิดหน่อย โดนอะไรเนี่ย มึน มึนหลายตัวเลย จ้า ไปไปไป เอ๊ะก้อนหิน แป๊บหนึ่ง ปาก เฮ้ยจ้า แต่ กระซวกไป อาจารย์ เปลี่ยนอาวุธก่อน โอ้หน้านี้ก็เปลี่ยนอาวุธได้เลยนี่นา กดผิด กดผิดกดผิดกดผิด เอ้ยจบหมด อาจารย์นี่ไง เจอแล้ว ขออภัยไอเล็กน้อย ไปทีเดียวเลย หิวหน่อย
Healing power of ice! Air blast! Pure water.
ไอ้เหี้ย ไอ้กระซวกเข้าไป ไอ้หลบ เรียบร้อยเอ๊ะ แป๊บนึงนะ Crystal Orb เฮ้อ คืออะไร อ่ะไม่ได้ผลเหรอ นี่นะ นี่ก็ไม่ใช่เหรอ ปริมโปโปอี้ อาจจะไม่ใช่ทางนี้ก็ได้มั้ง แต่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะหรือเปิดแล้ว เอาละชักงงแล้วสิ เฮ้อ ทางนี้มันน่าจะเข้าได้นะ นี่แหละ สกวกเข้าไป เอาละ เอาละหลงซะแล้วสิเรา สลบแล้วกระซวกเลย เอาละกระซวก ต้องทุกอันแล้วแหละ ได้ป่ะเนี่ย เอ้า ไม่ใช่เหรอ นี่สิ ฮะ โอ้โห น่าจะมีอธิบายให้เราฟังสักหน่อย มีเสียงหิน ทลายลงมาจากที่ไหนสักแห่ง เอาละมั่วจน <laughs> ถ้าอยู่ในดิน ต้องใช้ดินใช่ไหมอยู่ในถ้ำใช้ถ้ำ อ๋อนี่ไงเปิดแล้ว จริงด้วย อะไรวืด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  เดี๋ยวไม่มีของให้เก็บเลย <sighs> ตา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  นี่แน่
Blow away, Sylphid!
เปิดปอก่อน เรียงหน้ากระดานอย่างนี้ หาได้ยาก
Get ready this!
ตากเข้าไป ไม่โดน <laughs> จะจอกนี่ยังไม่โดนอีกเหรอเนี่ย ไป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  อะ เจอบอสเอาละสิเอาละสิเอาละสิ มีตัวเดียวใช่ไหม
Blow away, Sylphid!
แทงเข้าไปแทงเข้าไป นี่แทงเข้าไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหอีใส่ไปต้องยักษ์ ใช่นี่แน่ นี่แน่ เหลือตัวกระติดเดียวแล้วนี่แน่ นี่แน่ โปโปอี นี่นะอุ๊ จอ หนีหนีหนีโปโปอีจัดการ เดี๋ยวจะ ฮิวให้ ปิม ปิมไหนปิมปิม เอาลูกอมไปลูกอมไป จ้า นี่แน่ นี่ด้วยตัวเล็กๆนี่แหละนี่แหละ นี่แน่ทีละหนึ่งทีละสองนี่แหละ เอ๊ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง รักษาสถานะผิดปกติ รักษาได้ทีละคนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อได้ทั้งหมดเลยนี่นะ มา
Remedy.
เอาแหละ จัดการมัน หนีไปไหนหนีไปไหน นี่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันเลื้อยไปไหน นี่แน่ เรียบร้อย นี่เราก็ลืมไป เรา มีเวทมนต์รักษานี่นะ เสร็จแล้ว เดินทางต่อหลังจากหลงมานาน เอาเป็นว่า ตัดจบก่อน